สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะเป็นจังไดสายฮานอยเฮาสายขยันไปฮานอยแตกสุดๆของเซียนหนุ่มเป็นจังไดได้น้ำเพิ่นบ่พ่อแม่พี่น้องค่ะ แตกสามตัวตดสองตัวบน รอบ วี ไอ พี เนาะ รอบ วี ไอ พี ออกแปดหกหกของเซียนหนุ่มให้มาหกหกแปด แล้วก็เข้าไปที่หกหกบน ได้บ่พ่อแม่พี่น้องมีใครโศกใครหมานไหมแต่ถ้ายังไม่ได้ยังโมหมานมื้อนี้ติดตามชมต่อสายขยันไปฮานอยก่อนก่อนสิไปลาว พัฒนาแล้วก็ไปลาวสามัคคีเพราะว่าลาวพัฒนาอยู่ช่องมาดามคำนวณ Channel เนาะ แล้วก็ลาวสตาร์ลงให้แล้วนะคะลาวสตาร์ก็มีทุกวันสายขยันไปเบิ่งกันได้เพราะว่าเดินดีสายวิ่งสายรูดยิ่งจับตามองเนาะยิ่งน่าจับตามองลาวสตาร์เดินดีพ่อแม่พี่น้องค่ะอาผู้ใดสิไปฮานอยบัดนี้สายฮานอยเฮาหลายอยู่แล้วบ่ต้องเป็นห่วงเนาะ สายฮานอยเราจุๆกันอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อย สี่กับหกสองตัว สี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีสี่เก้าสี่ศูนย์ หกเก้าหกศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่หกหกสามตัวสามหาง สี่ หกเก้าสี่หกศูนย์สี่สี่หกสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่หกรูดที่หกเน้นไปหกเก้า เน้นไปที่หกเก้าแล้วก็ หกศูนย์สามตัวเน้นหางเดียวไม่เดียวสี่หกเก้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ เป็นของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มา เข้าไปสองรอบเนาะรอบกาชาด รอบกาชาดสามหกแล้วก็รอบสามัคคี ก็หกสามอีก สามหกหกสามเข้าไปสองรอบมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับ ของเลขมีที่มาตามต่อตามติดเลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อยศูนย์กับสองสองตัวสี่หางศูนย์หก ศูนย์หกศูนย์สองสองหก ศูนย์เจ็ด สองตัวเบิ้ลจะเป็นศูนย์ศูนย์สองสอง สามตัวสามหางศูนย์สองหกศูนย์สองเจ็ดศูนย์ศูนย์สอง สองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่ศูนย์รูดที่ศูนย์เน้นไปที่ สองหกศูนย์เจ็ดแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลข แนวทางมาว่างทั้งช่องมากราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของ อ่าดารามาดามเนาะของดารามาดามก็ได้ไปสองรอบไปรอบกาชาดกับรอบสามัคคีพ่อแม่พี่น้องเน้นรอบพิเศษไปรอบกาชาดกับสามัคคีหกสามสามหกสองรอบเมื่อนี้มือใหม่ไปใหม่ใครจะตามของดารามาดามอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอมาดามให้วันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อย สามกับสี่สองตัวสี่หางสามศูนย์สามหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งเบิ้ลจะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหางสามห้าศูนย์สามห้าหนึ่งสามสามห้า สองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่ห้ารูดที่ห้าเน้นไปที่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว สามห้าศูนย์แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกกิ๊กพารวยล็อกกิ๊กพารวยกะ เข้าไป หนึ่งรอบเนาะไปหกหกนะคะไปหกหกรอบ วี ไอ พี วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยสามกับห้า สองตัวสี่หาง สามหกสามเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดเบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหางสามห้าหกสามห้าเจ็ดสามสามห้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ ห้าหกห้าเจ็ดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสามห้าหกแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดี เหลือไปต่อเป็นของใครเป็นของซองสุวรรณนะคะเนาะของซองสุวรรณ เมื่อนี้ไปรั่วๆพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิบ่ทันเวลา จักหน่อยกันรถจะมาหับออกเดินทางไปท่องเที่ยวเนาะ เที่ยวทั่วลาววันนี้ไม่ใช่เที่ยวทั่วไทย วันนี้จะไปเที่ยวทั่วลาวอ่ะผู้ใดสิไปกับซองสุวรรณซองสุวรรณเข้าไปรอบปกติเก้าสองตรงๆหนึ่งรอบเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ซองสุวรรณให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยเก้ากับหนึ่งสองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีเก้าห้าเก้าหกหนึ่งห้าหนึ่งหกเบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหาง เก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหกเก้าเก้าหนึ่งสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่หนึ่งรูดที่หนึ่งเน้นไปที่หนึ่งห้าหนึ่งหกสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว เก้าหนึ่งห้าแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองอะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนเนาะขันมาดามลืม ขอบคุณขอบคุณเพิ่นมีแต่ฝ่าวกับฝ่าวพ่อแม่พี่น้อง ของดาดาพารวยคนสวยในซอยก็เข้าไปรอบปกติสามสี่ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นจับตามองเพราะว่าของเพิ่นให้แค่สามหางเนาะ ดาดาพารวยให้มาวันนี้รูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วย สองกับสามสองตัวสามหาง สองสาม แปดเก้า หกเจ็ดสามตัวสามหางสี่สองสาม เจ็ดแปดเก้า ห้าหกเจ็ดสองตัวเน้นไป หางเดียวเม็ดเดียวเน้นไปที่สองสองสาม แล้วก็สามตัวเน้นไปหางเดียวเม็ดเดียว สี่สองสามแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ แมวน้อยนำโชค เป็นของแมวน้อยนำโชค แมวน้อยนำโชคไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ แมวน้อยนำโชคให้มารูดสี่นอยถึงห้านอย สี่กับเจ็ดสองตัวสี่หาง สี่หนึ่ง สี่หก เจ็ดสามเจ็ดแปด ตัวกันก็จะเป็นสี่สี่แล้วก็เจ็ดสี่สี่เจ็ดเนาะค่ะเนาะไปกลับน้ำแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะ สองตัวเน้นไปสามหางเน้นไปที่สี่หนึ่ง สี่หก แล้วก็เจ็ดแปดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของช่อเฉดใช่ของช่อเฉดใช่กับพันต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับช่อเฉดใช่เนาะ ของช่อเฉดใช่ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ ช่อเฉดใช่ให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วย โอ้ยขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง สี่หน่วยถึงห้าหน่วยก็จะมี เดี๋ยวเริ่มมาดามปรับกล่องให้กัน แปดกับศูนย์สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมี แปด แปดห้าแปดหก ศูนย์ห้าศูนย์หก เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์หกแปดแปดศูนย์สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ แปดห้า แปดหก เอาแปดห้าแปดศูนย์แปดห้าศูนย์หกพ่อแม่พี่น้องตัวเน้นเพิ่นเนาะเน้นไปที่แปดห้ากับศูนย์หกสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวแปดศูนย์หกแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของ เป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะเลขลับนางฟ้าก็ไม่ผ่านวันนี้ วันใหม่ไปใหม่ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอย ศูนย์กับ แปดแปดกับศูนย์สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีแปดหก แปดเจ็ด ศูนย์หกศูนย์เจ็ด เบิ้ลจะเป็นศูนย์ศูนย์แปดแปดสามตัวสามหางแปดศูนย์หกแปดศูนย์เจ็ดแปดแปดศูนย์สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ศูนย์รูดที่ศูนย์เน้นไปที่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดสามตัวเน้นสองหาง แปดศูนย์หกแปดศูนย์เจ็ดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้ากราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางกันส่งแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ